ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่ง
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
เหมือนฆ่าลูกทั้งเป็นน่ะ โมโหตัวเองว่า แล้วเราทำไปได้ยังไงเนี่ยกับลูกคนนี้เขามาทำอะไรให้เราเหรอเราถึงไปต้องทำกับเขาอย่างเงี้ย
พ่อคุ้นเหตุการณ์ว่ามีเด็กผู้หญิงมาบนรถไฟอะไรอย่างนี้บ้างไหมจ๊ะ
เขาไปขึ้นรถที่สถานีรถไฟแล้วไปเจอเด็กผู้หญิงแล้วก็เขาก็เอามาเลี้ยง
พี่รู้ตอนที่พี่เรียนจบ ประมาณยี่สิบกว่าๆพี่รับไม่ได้เลย พี่เกลียดแม่ตัวเองเลย แต่พี่ก็มาคิดว่าอันเนี้ยแม่พี่ คือคนที่ให้กำเนิด คนเรามีผิดมีพลาดกันได้ ก็ถือว่าสิ่งที่แม่ทำมันคือสิ่งที่ผิดพลาด ถ้าคนอื่นจะเกลียดแม่พี่ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่พี่แล้วก็คนในครอบครัว จะไม่มีวันเกลียดแม่พี่
นี่คือความรู้สึกของลูกสาวคนเล็กของแม่หน่อยครับ แม้จะเคยเกลียดกับสิ่งที่แม่ทำแต่เพราะคำว่าแม่คำเดียวเธอก็พร้อมเคียงข้างรับผลการกระทำในอดีตทุกรูปแบบไปกับแม่ ความหวังครั้งนี้จะมีสักเสี้ยวของโอกาสให้แม่หน่อยได้ไถ่บาปในใจหรือไม่ หรือเบาะแสจะหายไปกับกาลเวลา มาติดตามกันครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบด้วยครับอีกสักครู่ขบวนรถด่วนเลขที่ห้าหนึ่งกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่เที่ยวสุดท้าย
อยากเห็นหน้าเขา อยากขอโทษเขา อยากขอบคุณคนที่เลี้ยงเขาอยู่ คนที่เลี้ยงเขาอะ อยากขอบคุณ
แม่หน่อยในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ต้องอยู่กับตราบาปในใจมาทั้งชีวิต ครั้งหนึ่งเธอเคยทำสิ่งที่หลายคนต่างก็บอกไม่น่าให้อภัย แม้รู้ทั้งรู้ว่าเอาตราบาปมาเปิดให้คนอื่นได้เห็น เธออาจจะโดนซ้ำเติม แต่เธอก็ยอมถ้าหากว่าหนึ่งในท่ามกลางเสียงประณามนั้น คือการได้ไถ่บาปต่อลูกสาวแหละครับ
พอเรื่องนี้มันได้ถูกออกไปทางโซเชียล
ค่ะ
มันมีแน่นอนกระแสสังคมณตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่ก็ รับได้ เราเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน แต่เรามาดูอายุเราแล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อลบล้างสิ่งที่เราทำผิดไปเนี่ย เราคงเป็นแม่ที่ที่ไม่ดีอย่างเขาว่าจริงๆนะคะ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในปีไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่าแม่ก็ตอนนั้นก็สภาพตัวเองหรือความเป็นอยู่ของตัวเองมันมันแร้นแค้นมากนะ ลูกดกค่ะแต่เนี้ย
ครับ
สมัยนั้นนะเราก็ เราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตของเรายังไง วันหนึ่งเนี่ย แม่ก็พาเขาออกจากบ้านไป คือไป
ครับ
ไปขี่รถจะไปหาญาตินี่แหละ เขาเอาซ้อนจักรยานไปพอไปถึงสถานีรถไฟพิษณุโลกแม่ก็เข้าไปนั่งพักเพราะมันค่อนข้างร้อนละ ใจก็ไม่ได้คิดแล้วค่ะว่าจะเอาลูกไปทิ้งจะ อะไรเขาอย่างนี้ทำร้ายเขางี้ไม่ไม่เคยคิดเลยนะแต่ว่าพอไปถึงสถานีรถไฟเนี่ย ก็นั่งเล่นกับเขาอยู่ที่ที่เก้าอี้ที่เขาให้นั่งนะฮะที่ชานชาลานะ ทีนี้ช่วงนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่แบบคิด คิดแบบว่าน้อยใจ คนทางบ้านมั่งน้อยใจโชคชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยมันมันมีมาตลอด
ครับ
มันเคยคิดว่า ถ้าลูกไม่อยู่กับเราเนี่ยมีคนเลี้ยงแทนเราเนี่ย ลูกต้องไปได้ดีไม่ไม่ได้ทุกข์ยากอย่างเรา ถ้าลูกไม่ได้อยู่กับเรามีคนอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยอย่างน้อยๆก็ไม่ลำบากเหมือนไอ้คนที่เราเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ รถไฟมาปุ๊บแม่ก็อยากใจหนึ่งก็อยากจะประชดชีวิตว่าหนีไปด้วยกันเลยไหมเราสองคนน่ะ ทิ้งพวกนี้ให้พ่อเขาเลี้ยงดูไว้คิดอย่างนั้นน่ะแต่พอขึ้นไปจริงๆปุ๊บเนี่ย มันยังไงไม่รู้เนาะมัน ใจก็ห่วงลูกที่อยู่ข้างหลัง ใจหนึ่งก็อยากให้เขาไปได้ดีใจแม่จริงๆอยากให้เขาไปได้ดีอยู่กับคนดีที่ที่จะไปแบบ รับเลี้ยงต่อจากเราเนี่ย
ครับ
ลงเลยพอเสียงรถไฟเขา เขาแบบว่าหมดเวลาแล้วอะพอพ้นรถลงไปปุ๊บ น้ำตามันก็ คนเป็นแม่ทิ้งลูกอะน้องก็ลองคิดดูว่ามันมันจะมันมันจะยิ้มหัวเราะแม้ว่า หมดภาระเราแล้ว เราสบายแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะ มันก็เดิน เซ่อลงมาเลย ก็มันมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วรถไฟเนี่ยเป็นสาย นครสวรรค์ลำปาง
นครสวรรค์ลำปางขบวนรถไฟแห่งความหวังปลายทางชานชาลาที่ส่งลูกไปตายหรือไปมีชีวิตใหม่ ตอบข้อไหนแม่ก็อาจจะผิดกว่าจะรู้ว่ารถไฟขบวนนั้นจะทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอลูกอีกเลย ก็อาจสายเกินไปนะครับ
ยังจำภาพลูกสาวได้ไหมวันนั้นหลังจากที่เราลงจากรถไฟแล้วเราทำยังไงอะป้าหน่อยเราเดินกลับบ้าน
จำได้
เราขี่จักรยานกลับบ้านแล้วคืนนั้นนอนหลับยังไงครับ
นอนไม่หลับแล้วค่ะมันร้องไห้ตลอดอะแล้วก็บอกใครก็ไม่ได้ บอกใครก็ไม่ได้เก็บความทุกข์ไว้ในคนคนเดียวแล้วก็ชีวิตหลังนั้นมาป้าหน่อยก็ไม่ใช่สุขสบายนะคะ ก็ยังแบบคนลูกเยอะก็ยังลำบากลำบนอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องถึงขนาดว่า ต้องทำอะไรไม่ดีกับพวกลูกเนี่ยเพราะว่าป้าหน่อยก็เลี้ยงเขามาอย่างดีสองคนหลังเนี่ย สองคนหลังเนี่ยป้าหน่อยเลี้ยงเขามาอย่างดีไม่ไม่ไม่เคยแม้แต่จะคิดทิ้งคิดอะไรเลยก็ยังมาโมโหตัวเองว่า แล้วเราทำไปได้ยังไงเนี่ยก็ลูกคนนี้เขามาทำ เขามาทำอะไรให้เราเหรอเราถึงไปต้องทำกับเขาอย่างเงี้ย
เด็กน้อยวัยสองขวบต้องนั่งรถไฟไปอย่างลำพังไม่รู้ชะตาชีวิต สิ้นสุดเสียงหวูดวันนั้นแม่หน่อยกลับบ้านอย่างคนมีความผิดเธอเลี่ยงความจริงยกเมฆบอกพ่อของลูกว่าบังเอิญไปเจอเพื่อนและยกลูกให้เพื่อนไปแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็แอบตามหาลูกด้วยตัวเองแบบเงียบๆแหละครับ
มาตามหาเด็กที่ถูกทิ้งไว้บนรถไฟ ขบวนนครสวรรค์ลำปาง เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เขียนชื่อไว้ที่ตัวว่าหมู ขณะนั้นอายุสองปีสองเดือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงติดกันสีฟ้า เกิดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเก้าคิดถึงตลอดเวลา ก่อนตายขอเห็นหน้าลูกสักครั้ง ชื่อเดิมของลูกน้องหมูทิชาวดี ใครรู้จักหรือทำให้เราแม่ลูกได้พบกัน มีรางวัลตอบแทนให้ และแม่ขอ ยกสมบัติที่แม่ พอมีอยู่ให้ลูกทันทีที่เราพบกัน พอลูกสาวคนหนึ่งห้าเริ่มโตแล้ว ตอนนั้นเขาเริ่มยี่สิบแล้ว
อืม
ป้าหน่อยก็ชวนเขาไป ที่ลำปางเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งห้าเนี่ยไปด้วย
ไปลำปางเพื่อ
เพื่อ จะไปถามว่าได้เก็บเด็ก ที่พลัดพรากจากรถไฟมาลงแถวนี้มีมั่งไหม ไปแบบเลื่อนลอยอ่ะไปไปไปกันสองคนกับแม่ลูกเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะไปถึงก็ไปนั่งร้องไห้ให้เขาดูแค่นั้นเองอ่ะ
ก็ได้คำตอบว่าไม่มี
ไปนั่งร้องไห้ให้ ให้เขาสมน้ำหน้านะพูดง่ายๆนะ ก็ก็น้ำตาตกกลับมาทุกครั้งนะคะ
จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ก็ยังไร้วี่แววของลูกด้วยความพยายามอย่างลำพังของแม่ผู้แบกตราบาปไว้ในอก หลังจากที่แม่หน่อยเริ่มลืมตาอ้าปากได้ เธอก็ยอมรับสารภาพทุกอย่างกับสามี ความหนักอกหนักใจพอได้ทุเลาลงบ้างเมื่อสามีเข้าใจ และได้เดินหน้าช่วยกันตามหาลูกสาวครับ
เริ่มมีตังก็สารภาพว่าเนี่ย ฉัน ทำกับลูกอย่างนี้นะ เขาก็ไม่ตกใจหรอกเพราะว่าเขาชินแล้วว่าลูกไม่ได้อยู่กับเขาไงแต่เขาจะช่วยตามหา
อ๋อเหตุการณ์ณวันนั้นก็เปิดใจคุยกันเลยเขาไม่ได้ต่อว่าเราหรอกแต่ก็สุดท้ายมันแก้ไขอะไรไม่ได้
ค่ะ แล้วเขาก็เลยหันมาช่วยหันมาช่วยเคยไปถึงขนาดว่าไปจ้างคนตาม
อืม เดี๋ยวนะไอ้ครั้งไปเชียงใหม่เนี่ยไปกับพ่อเขา ไปที่ไหนครับ
ไปที่บ้านเวียงพิงแล้วก็ไปบ้านกิ่งแก้วแต่เราก็คือ
บ้านเวียงพิง
ไม่ได้เรื่องกลับมา ป้าหน่อยคิดว่า ถ้าเจอเขานะ ให้เขามาอยู่กับป้าหน่อยอยู่กับพี่กับน้อง เขาคงไม่เอาหรอก เขาก็ต้องอยู่กับ คนที่เลี้ยงดูเขาให้ความอบอุ่นเขาเลี้ยงเขามาแล้วก็ญาติพี่น้องที่เขารู้จักกันมาเติบโตมาด้วยกันทางนี้คงไม่มีไม่มีความหมายอะไรสำหรับเขาหรอก แต่ป้าหน่อยอะ อยากเห็นเขามากไง เพราะทุกวันนี้มัน มันคิดทีไรน้ำตามันก็ไหลแล้ว มันลืมไม่ได้ไง
คุณแม่รับได้ไหมครับ
ใช่
ถ้าสมมุติเรื่องราวนี้มันเป็นจริงว่าเราเจอพี่หมูแต่พี่หมูบอก no
รับได้
วันนั้นอยู่ทิ้งเรา
รับได้ แต่ขอ ขอนิดได้ไหมคะ ขอให้ทางรายการช่วยว่าสมมุติว่าเขาไม่รับเราแล้วเนี่ย อาจจะมากไปก็ได้ ขอแอบดู ขอแอบดูว่าเขาอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไง ขอแค่นี้ค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องอะไรอ่ะ ขอให้รายการช่วยป้าสักนิดนึงว่า เขาอยู่ตรงนี้นะ
แล้วถ้าท้ายที่สุดมันไม่ได้เลยสำหรับเขามันก็คือแผลในใจเหมือนกันว่าในวันนั้นน่ะฉันแค่สองขวบ แม่เลือกที่จะปล่อยฉันมากับรถไฟโดยที่ไม่รู้เลยว่า
ใช่
ว่าปลายทางเป็นยังไง
เขาก็อาจจะไม่ให้ดู
อืมถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแม่หน่อยโอเคกับทุกคำตอบได้ไหมครับรับได้ไหม
ได้ทุกคำตอบค่ะ ได้ทุกคำตอบทำใจไว้แล้ว
พี่หมูเนี่ยตั้งแต่คุณแม่เห็นตอนเด็กๆเนี่ยพี่หมูมีลักษณะแบบไหนบ้างครับที่เราเห็นแล้วเป็นจุดสังเกตได้เลยว่ามีปานมีไฝมีอะไรตรงไหนไหมครับ
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันคงจะไม่มีอะไรที่สังเกตได้เลยนะคะแต่
ก็ตอนนั้นเขาเดินอย่างแม่
แต่ตอนที่เขาเดินเนี่ย ที่เขามาหาแม่ตอนสองขวบเนี่ย
อืมอืม
แขนซ้าย
อ่าเรารู้สึกแขนซ้าย
แขนซ้ายเขาเนี่ยมัน มันจะรู้สึกว่ามัน มันโก่งๆนิดๆน่ะ
โก่งๆหน่อย
อ่า
อันนี้ที่จุดที่สังเกตได้เลย
ที่ที่ ที่ป้าหน่อยสังเกตได้
ครับ
ผิวเหมือนป้าหน่อยดำแดงอย่างเงี้ย
ผิว ดำแดง
ค่ะ
ดำแดงไม่แทนเนาะออกออกขาวขาว
ไม่ค่ะ ก็อย่างนี้เลยเนี่ยเขาเรียกยังไงฮะ
ประมาณนี้นะดำแดงเนาะ
ค่ะ
เรายอมรับแม่เราใจร้ายวันนั้น
ใจร้ายเนี่ย แบบเราใจร้าย แต่เรา เราก็แบบว่าเหมือนฆ่าลูกทั้งเป็นน่ะ น้อง เหมือนฆ่าลูกทั้งเป็นน่ะ แต่ความที่เราอ่อนโลกอ่อนประสบการณ์น่ะเนาะ ถ้าเราพูดว่าเราไม่รู้เรื่อง เรายังเด็ก มันใช่เด็กไหม มีลูกแล้วอะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็คงจะ มันก็คงเจ็บปวดอะ แต่ว่ามันต้องทนให้ได้
เราพร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวของเราให้ให้คนได้รับรู้
พร้อม ได้รับรู้ อย่างน้อยๆก็เป็นอุทาหรณ์ว่า อย่าทำอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่าการทำอย่างเนี้ย มันหมายถึงการแบบจากกันตลอดชีวิต ทั้งด้านอะไรแต่ไม่อะไรที่มันตามมามันเสียหายมาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ย กัดฟันเลี้ยงลูกไปเถอะ เดี๋ยวเขาโตอ่ะ อย่างน้อยๆเขารักเรา อย่างน้อยๆก็เป็นการเตือนสติคนในสังคมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
บทเรียนราคาแพงครั้งยิ่งใหญ่ที่ลืมไม่ลงแม้ยามหลับหรือยามตื่น แม้วันนี้สังคมอาจจะตราหน้าว่าแม่คนนี้เป็นคนเลว แต่ก็ขอเพียงเสี้ยวโอกาสเล็กๆให้ได้ไถ่บาปในใจนะครับ
แล้วผู้หญิงอะที่มันเคยมีอยู่บ้านเขาอะเป็นใครไม่ใช่ลูกเลี้ยงเขาไหม
ไม่น่านะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น